สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์พาเลาะพากินนะคะ กำลังว่าจะไปตลาดนัดค่ะ ตอนนี้ไม่ไม่ค่อยมีคนก็เลยไม่ได้ใส่หน้ากากนะคะ แต่พอดีหิมะลงก็เลยถ่ายให้ชมหิมะกันนิดหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวก็ชมไปด้วยกันเลยค่ะ ตายแล้วหิมะลงนะคะ ทุกคนค่ะ หิมะลงใส่ตลาดนะคะ วันนี้กำลังว่าจะไปตลาดก็เลยได้แวะตรงนี้หน่อยหนึ่งนะคะ เอาเอาเอาในวันหิมะตกเกิดอะไรขึ้นเนาะเดือนเมษาสามารถเกิดขึ้นได้ทุกฤดูนะคะ แฟนโตโต้บอกนะคะ ฝรั่งก็บอกว่าเดือนเมษายนเป็นเดือนที่แปลกๆค่ะ บทจะร้อนขึ้นสูงขึ้นก็สูงจริงๆอากาศนะคะ ยี่สิบกว่าองศา สี่ห้าวันที่แล้ว ยี่สิบ กว่าองศามาวันนี้ สองและหนึ่งองศาเท่านั้นค่ะ ก้อนเมฆมาใหญ่ๆก็เลยกลายเป็นหิมะเลยค่ะ ปะทะกับความเย็นนะคะ ทุกคนค่ะ เอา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 สวยงามอยู่ค่ะ แต่มันมากับสายฝนนิดๆ มันก็อาจจะไม่กองเท่าไหร่นะคะ หิมะ มันก็จะกลายเป็นหิมะเปียกนะคะ หิมะก็มีทั้งหิมะเปียกทั้งหิมะแห้งนะคะ ว่าจะเดินไปตลาดนัดนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ตลาดนัดท่ามกลางหิมะค่ะ เอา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 นะคะ ไปดูหิมะ ไปดูตลาดท่ามกลางหิมะด้วยกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ออกจากบ้านพอดีมาเจอหิมะพอดีนะคะ อ้าว นู่นค่ะ นู่นค่ะ ตลาดไม่ใหญ่นะคะ วันนี้ตลาดนี้เล็กๆเองค่ะ แต่ดูตามพื้นนะคะ หิมะค่ะ หิมะหรือลูกเห็บก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนค่ะ ชมกันนะคะ นิดหนึ่งค่ะถ่ายค่ะ อากาศก็หนึ่งถึงสององศานะคะ วันนี้ค่ะ ตอนนี้ค่ะ เอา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 ขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ ลมพอสมควรนะคะ เอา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 ตกไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ตลาดนัดวันนี้ ท่ามกลางหิมะลงตลาดนัดน้อยมากนะคะ ทุกคนค่ะ มีแค่ไม่ประมาณผักก็สองเจ้า ผลไม้สองสามเจ้านะคะ แล้วก็มีไข่มีปลา มีอะไรนิดหนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะ จะฝนตกน้ำท่วมหิมะลงยังไงก็ต้องออกมาหากินหาซื้อนะคะทุกคนค่ะ พ่อค้าแม่ค้าเขาก็รอขายอยู่ค่ะแต่คนไม่ค่อยมีหรอกค่ะ วันนี้นะคะ คนก็น้อยประปรายค่ะ ตลาดนัดท่ามกลางหิมะนะคะ ไหนๆเราก็ออกมาแล้วเราก็ถ่ายให้ดูกันเนาะค่ะ ซื้อปลาอีกแล้วค่ะ มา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 ซื้อปลาด้วยกันค่ะ ยะ ยะยะยะ นี่แหละค่ะลงลงลงใหญ่เลยนะคะ เอาเอาเอา เอาเอาเอา ถ้าไม่ลงพร้อมฝนมันก็จะขาวเยอะอยู่นะคะทุกคนค่ะเพราะหิมะก็ตกหนักพอสมควรค่ะร้านขายดอกไม้ก็ปิดลงเหมือนกันนะคะเพราะหิมะลงค่ะ จะโดนดอกไม้เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ถนนหนทาง คลิปนี้ก็ดูกันไปยาวๆจนจบเลยเด้อค่ะตลาดนัดท่ามกลางหิมะนะคะทุกคนค่ะ ตกลงเมื่อเมื่อกี้ตามยอดใบไผ่ตรงนี้ก็เป็นหิมะเกาะอยู่นะคะพี่น้องค่ะ ถ้าไม่มีฝนลงมาด้วยมันก็คงจะขาวโพลนพอสมควรนะคะเพราะว่าตกเยอะเหมือนกันค่ะ นู่นค่ะ ถนนหนทางก็ยังมีความขาวอยู่นะคะ ขาวประปรายค่ะพี่น้องค่ะ ลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ